คอนโดที่มีส่วนกลางเยอะที่สุดในโซนนี้นะฮะใกล้กับซีคอนศรีนครินทร์ตลาดนัดรถไฟกับบรรยากาศที่เหมือนเราไปพักผ่อนที่รีสอร์ทต่างจังหวัดเลย และที่นี่คือ Atmoz Oasis อ่อนนุช Let's go
โครงการนี้ทำเลติดถนนใหญ่อ่อนนุชฝั่งขาเข้า ใกล้กับแยกศรีนุชที่ตัดกับศรีนครินทร์เลย ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีนุชประมาณ สี่ร้อย เมตรจากโครงการ สามารถเดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย
และในส่วนของ Facility ของโครงการนี้นะครับถือว่าเยอะที่สุดในทำเลนี้เลย และพื้นที่รวมเนี่ยมากกว่า สาม ไร่
ไอจะแยกเป็น ห้า จุดนะฮะที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ Lifestyle ของใครหลายๆคน
และตอนนี้เราอยู่กันที่ส่วนกลางจุดแรกแล้วนะครับ และที่นี่ก็คือนะครับ
สำหรับจุดแรกนะฮะก็คือ The Club ให้ความรู้สึกเหมือนเราไปคาเฟ่เลยนะฮะ จิบกาแฟแบบชิลๆหรือนัดพบปะกับเพื่อนๆ ซึ่ง The Club เนี่ยจะมี Living Area Meeting Room Courtyard โซนคาเฟ่และ Terrace ด้วย และจุดที่สองนะฮะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ Oasis Olympic Pool ที่มีความยาว ห้าสิบ เมตร ตอบโจทย์กับใครที่ชอบว่ายน้ำหรือฝึกว่ายน้ำแบบจริงจังอีกด้วย และนอกจากนี้นะฮะยังมีจากุซี่พูลที่โครงการเนี่ยจะเตรียมพื้นที่สำหรับปาร์ตี้ริมสระได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลย จุดที่สามนะฮะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะฮะทางโครงการเนี่ยมาพร้อมกับยิมขนาดใหญ่ รวมถึง Health Station ซึ่งเป็นจุดตรวจสุขภาพและร่างกายที่ทำร่วมกับโรงพยาบาลอีกด้วย และจุดที่สี่นะฮะเป็นจุดที่ใครหลายๆคนชอบก็คือการกิน ซึ่งจะเป็นโซนที่เราสามารถจัดปาร์ตี้และทำอาหารทานกับเพื่อนๆที่ Co Kitchen Space และ Co Dining Space ตรงนี้ได้ด้วย และจุดที่ห้านะฮะจุดสุดท้ายก็คือ Playroom เหมาะกับใครที่ชอบสายบันเทิง ซึ่งจุดนี้นะฮะจะมีคาราโอเกะ lounge game room และโต๊ะพูลรวมถึงโซนเด็กเล่นสำหรับใครที่มีลูกๆหลานๆอีกด้วย
เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยดีกว่านะฮะ
และห้องที่ไอซ์จะพามาดูนะฮะจะเป็นห้องขนาด one space extra นะครับผมเป็นวิวสระว่ายน้ำของส่วนกลางนั่นเอง พอเราเข้ามาในห้องนะฮะจะเจอกับโซน living room ก่อนเลย และทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับวางโซฟาโต๊ะกลางเล็กๆ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นพื้นที่สำหรับวางชั้นทีวี หรือจะติดตั้งตรงฝาผนังแบบนี้ก็ได้นะฮะ ในโซนถัดไปนะฮะจะเป็นโซนครัวแบบปิดให้ด้วย และทางโครงการเนี่ยยังมีเตาไฟฟ้ามาให้ รวมถึงฮูดดูดควันนะฮะ และสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นหรือควันจะเข้ามาในห้องของเราแล้ว และถัดมานะฮะจะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้ว เตียงที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตแบบนี้เลย และอย่างที่บอกนะครับว่าโครงการเนี่ยจะเป็นสไตล์รีสอร์ทวิวธรรมชาติเหมือนพักผ่อนรีสอร์ทที่ต่างจังหวัดเลย เวลาเราตื่นนอนเนี่ยจะได้พบกับวิวสวยๆทำให้เรามี energy เพิ่มขึ้น พร้อมที่จะทำงานในวันถัดไปเลย และยังมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ด้วย ห้องน้ำก็เหมือนเราอยู่ที่โรงแรมเลย และยังมีบลูทูธ sound system ให้ทุกห้องอีกด้วย
เป็นยังไงบ้างครับกับห้องและส่วนกลางของที่นี่ ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ Lifestyle ของใครหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย